เป็นเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ ซึ่งทางผู้จัดงานก็คือทาง Nakorn Chiang Rai News ร่วมกับทาง My Dance Academy นะครับ แล้วก็อีกหลาย ๆ ภาคส่วนทั้ง สำนักงานวัฒนธรรมขัวศิลปะ แล้วก็เทศบาลนครเชียงรายเนี่ย เห็นตรงกันว่าพื้นที่สาธารณะตรงนี้ซึ่งเป็นบริเวณถนนคนเดินนะทุกทุกเย็นวันเสาร์นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่เปิดกว้างสำหรับเด็กๆ น้องๆ เยาวชนของเชียงรายเนี่ยได้มารวมตัวกันมาแสดงความสามารถเนาะเป็นชุมชนของเขานะครับ เป็นถนนละอ่อนม่วน Road นะครับ เป็นละอ่อนม่วน Road ก็คือมาปล่อยของนะฮะ มีความสามารถอะไรทั้งด้านดนตรีด้านเต้นรำนะครับ ด้านเพลงต่างๆเนี่ยก็มาแสดงกันมาสนุกกันนะครับ มาม่วนกันครับผม ตั้งแต่ตอนตอนตอนเย็นละเราเห็นน้องๆคอสเพลย์นะกลุ่มหมวกฟางนะครับ มาแต่งตัวเป็นเป็นคอสเพลย์ต่างๆนะครับ แล้วก็มีน้องๆที่รักการเต้นนะครับ ทั้งเต้นฮิปฮอปเต้นสตรีทแดนซ์นะครับ มาประชันกันนะครับ แล้วก็มีน้องๆมามาร้องเพลงแรปนะครับ เพลงป๊อปต่างๆนะครับ ได้มาแสดงมาแต่งตัวมาพูดคุยกันมาชื่นชมกัน ก็ นี่คือ เป็นเป็นสังคมของน้องๆเด็กๆที่ที่มาปล่อยของกัน แล้วก็ มามารวมตัวทำกิจกรรมที่สร้างสรรค์นะครับ ก็อยากเห็นกิจกรรมนี้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับทำให้เมืองเชียงรายของเราเนี่ยเป็นเป็นเมืองสร้างสรรค์ Creative City ได้นะครับ